สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับ mc-mix Server Game Server Minecraft 1.7.10 นะครับ Server Mod ก็วันนี้ไม่ใช่วันนี้สิ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงเทศกาลวันสงกรานต์กันแล้ว เราก็เอาไอเทมใหม่มาให้ คนในเซิร์ฟมาเล่นกันนะครับอันนี้ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเอามาแจกฟรีนะครับ เป็นช่วงเทศกาลนะครับ ก็ปืนฉีดน้ำหน้าตาที่ผมถืออยู่เงี้ยใครที่เข้ามาแล้วสมมุติว่าอยากได้ใช่ไหมอยากได้ก็สมมุติว่าผมไม่มีผมมี iPad ติดตัวอันนึงแล้วผมก็เดินไปครับ หาไอ้เจ้า NPC คนนี้ครับโบ๊ะผมก็ได้ของมาครับ อันนี้คือของ แล้วก็มาดูของ อันนี้คือ ของเก่านะที่แจกกัน แต่อันนี้คืออันใหม่นะครับ ที่เอาใส่ไว้ให้ ของวันนี้ ก็อัปเดตกันวันนี้ก็มาทำคลิปให้กันวันนี้ก็ อันนี้เป็นปืนฉีดน้ำเวลายิงก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวยัดแม็กก่อนดิลืมโทษทีแฮ่ ก็ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็ยิงไปครับ ประมาณนี้ถ้ายิงก็อยู่เขายิงกันนะเนี่ยก็ยิงกันประมาณนี้นะครับ นี่คือปืนฉีดน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็เราอยู่กับใครบ้างเอ่ยก็ เดินหาก่อน คนนี้เขาสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
คือแทนครับ
แทนอะไรวะ
ใครจะใคร
โอ้กระตุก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 เสียง TS กระตุกว่ะ อันนี้ชื่อแทนสำหรับ อันนี้ใครครับ อีกบมึงอะ
ก็ เม เมไงคนเดิม
กบ
โอ้
เม
เรียกทีเรียกดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ก็อยู่กับอะไรเอ่ยน้องกบไม่ใช่น้องเมย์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 
ฮะ ว่าจะได้
น้องเมย์มีอะไรมาโชว์ว่าวันนี้
ไม่มี
ไม่มี โอ้ ก็ สงกรานต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขออวยพรให้สำหรับทุกๆท่านที่ชมคลิปนี้หรือว่าผู้เล่นที่คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขคือเมื่อกี้นี้ฟิลแป๊บหนึ่งนะฮะคือเล่นๆอยู่แล้วพวกมันยิงหายิงหิวอะไรกันไม่รู้
เกลียด
ไอ้เหี้ยมาเล็ดกดผิด
เอาเป็นว่าสงกรานต์นี้ก็มีโปรชั่นมีอะไรบ้างก็มีปืนฉีดน้ำเข้ามาแจกให้ทุกๆท่านเล่นฟรีกันนะครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นก็คู น่าจะก็คูณ2เหมือนเดิมครับผมทุกๆเซิร์ฟหรือไม่ใช่ทุกๆปีทุกๆทีที่มีเทศกาลอะไรของเราก็จะ คูณกันเป็นปกติอยู่แล้วครับ ก็คือไม่น่าจะบอกอะไร ก็ใครเข้ามาก็เข้าเซิร์ฟมามันก็จะมีประกาศบอกอยู่สำหรับ
คูณสอง
คนที่ยังไม่รู้หรืออะไรก็เราก็จะขอบอกในนาทีนี้ว่าสงกรานต์นี้วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 เปล่าวะ
วันที่ 11
อ่ะฮะ
จำไม่ได้
15 15
11 ถึง 15 นี้เปิดคูณ 2 นะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมก็ ขอ OP นะครับ ไม่ต้องมาขอได้แต่ไม่ให้นะครับผมสำหรับกระผมไม่เคยไป server ไหนนอกจาก server ของตัวเองมิฉะนั้นแล้วขอฝากทุกๆท่านด้วยนะครับที่เห็นตัวละครผมหรือใครที่แอบอ้างว่าเป็นชื่อผมสำหรับคนที่แอบอ้างชื่อผมก็กรุณาขอ อย่าเอาไปเลยละกันครับเพราะว่าพวกผมเองอ่ะผมไม่เคยไปสร้างความเสียหายให้กับใครสำหรับตัวจริงเสียงจริงผมก็อยู่ในเซิร์ฟของผมปกติแต่พวกจังไรเอาชื่อพวกผมไปใช้กันเนี่ยไปอยู่ server อื่นแล้วเอาชื่อผมไปใช้ทุกท่านนะครับแบนทิ้งไปเลยครับท่านไม่ต้องเก็บเอาไว้ฮะผมไม่เคยไปที่ใดการีน่าผมไม่ได้ผมมีแต่ผมไม่ได้ใช้งานผมใช้งานแค่ TS3 เท่านั้นครับขอฝากเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็
เจอก็ทักได้นะฮะ
ไม่มีอะไรแล้วสงสัยก็เจอก็ทักได้นะครับ
คนเนี้ยครับเนี่ย
เย็บเย็บเย็บ
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เอา
เย็บเย็บ
อีกบ
แยกย้ายนะฮะ
ไอ้อะไร
สวัสดี ล่ำลาผู้ชมหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
เข้ามาในเซิร์ฟก็ทักทายได้นะครับผม
แล้วทักทายคุณชื่ออะไรอ่ะ
อาคิมฮะ
อาคิม
อาคิม อ๋อโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อีกบ
จูบู
อ่ะ